ตอนนี้นะคะเราได้อยู่กับผู้โชคดีเป็นที่เรียบร้อยนะคะ คุณอนุรักษ์แก้วปิกสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ คุณอนุรักษ์แก้วปิกนะคะ เป็นผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลรถยนต์ MG คันนี้กลับบ้านไปนะคะมูลค่าถึง
ครับ
1,359,000 บาทนะคะ ก่อนอื่นต้องขอสอบถามความรู้สึกนิดนึงรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับผมครับก็รู้สึกดีใจมากเลยครับไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยครับว่าจะได้รถยนต์ MG มาขับครับผม
ค่ะ ต้องตื่นเต้นมากแน่ๆเลยเพราะขนาดพิธีกรเองยังตื่นเต้นเลยนะคะ
ใช่ครับ ครับตื่นเต้นมากครับ
ค่ะ แล้วไม่ทราบว่าซื้อจากช่องทางไหนคะ ทางออนไลน์หรือว่าหน้าร้านคะ
ครับผมซื้อจากทาง Lazada ครับผมจากร้าน NT Computer ครับ
จากทาง Lazada นะคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็ซื้อสินค้า ZIRCON รุ่นไหนคะที่ซื้อมา
ครับเป็น ZIRCON รุ่น PI ครับ
รุ่น PI นี่รุ่นยอดฮิตเลยเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ แล้วส่งชิงโชคทั้งหมดกี่เครื่องคะ
ครับแค่เครื่องเดียวครับผม
แค่เครื่องเดียวก็ได้รับรางวัลเลยโหโชคดีมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ต้องแอบถามนิดนึงว่าทำบุญมาด้วยอะไรนะ เครื่องเดียวได้รับรางวัล
ครับผม
ค่ะแล้วการใช้งานสำหรับเครื่องสำรองไฟรุ่น PI เป็นไงบ้างคะ
ครับการใช้งานนี่คือดีมากเลยครับผมอย่างเมื่อวานนะครับไฟตกครับผมก็คือไฟดับ
ค่ะ
ผมได้ใช้งานเลยครับเพราะว่าที่บ้านนะครับมีคอมพิวเตอร์อยู่ครับแล้วเปิดใช้ตลอดแล้วก็มีเราเตอร์ครับพอไฟดับปุ๊บเนี่ยครับเมื่อวานไฟดับปุ๊บก็
ค่ะ
สามารถใช้งานต่อได้เลยครับเพราะว่าเครื่องสำรองไฟทำงานครับผมครับ
ก็ใช้งานได้ต่อเนื่องไม่สะดุด
ใช่ครับ
ค่ะโอเค แล้วในส่วนของเหตุผลที่ตัดสินใจซื้อสินค้าแบรนด์ ZIRCON เพราะอะไรคะ
ครับเหตุผลที่ตัดสินใจซื้อสินค้าของแบรนด์ ZIRCON นะครับเพราะว่าสินค้าของแบรนด์ ZIRCON นะครับมีคุณภาพและมาตรฐานที่ดีครับผม
ค่ะ ค่ะก็สินค้า ZIRCON มีคุณภาพมีมอก.นะคะ
ครับ
รวมไปถึงมี service center ด้วยแห่งนี้นะคะ
ใช่ครับ
แล้วสุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรถึงผู้คนที่กำลังมองหาเครื่องสำรองไฟอยู่ไหมคะ
ครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาเครื่องสำรองไฟไว้ใช้สักเครื่องนึงครับผมก็แนะนำของทางบริษัทของทาง ZIRCON นะครับผมเพราะว่าสินค้าของ
ค่ะ
ZIRCON นะครับมีคุณภาพและมีมาตรฐานที่ดีครับผมก็และยังมีราคาที่ถูกอีกด้วยครับผมครับผมแล้วก็จะได้มีได้ลุ้นรถลุ้นรางวัลเหมือนผมอีกคนนึงครับ
ค่ะ แบบนี้เลยก็อย่างที่คุณอนุรักษ์บอกนะคะก็คือซื้อสินค้าแบรนด์
ครับ
ZIRCON ได้ลุ้นรถ ซื้อเครื่องเดียวก็ได้รถเลย
ครับผม ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็มีโปรโมชั่นรวมไปถึงมีศูนย์ service center แห่งนี้นะคะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะยินดีอีกครั้งนะคะ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ